โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราศึกษาเรื่องของ ว่านักลงทุนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความยั่งยืนหรือไม่ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะครับได้การสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนนะฮะหรือเรียกสั้นๆว่า CMDF การที่เราให้ความสำคัญกับความยั่งยืนหรือไม่เนี่ยนะครับมันเป็นคำถามนะฮะง่ายๆนะฮะแต่ในการตอบจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่าอันที่หนึ่งเราไม่ทราบว่านักลงทุน นะเขาลงทุนในหุ้นตัวไหนบ้างประเด็นที่2ก็คือถึงแม้ว่านักลงทุนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความยั่งยืนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่านะหลักทรัพย์ตัวไหนหรือหุ้นตัวไหนเนี่ยมีความยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนนะฮะ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะฮะก็เลยได้มาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนเพราะว่าเราทราบถึงกระแสเงินไหลเข้าในกองทุนและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านะฮะในปี 2018 เนี่ย นะทาง Morningstar เนี่ยเขาให้ ข้อมูลเกี่ยวกับความยั่งยืนของกองทุนออกมาซึ่งเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับนักลงทุนสามารถเข้าถึงได้ นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยใช้นะครับการศึกษานะฮะที่เกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนแล้วก็เริ่มศึกษาตั้งแต่ปีนะครับ 2018 เป็นต้นมาที่นักลงทุนเขาทราบข้อมูลเกี่ยวกับความยั่งยืนของกองทุนถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความยั่งยืนเราควรจะนะฮะเห็นว่ากระแสเงินที่ไหลเข้ากองทุนหลังจากปี 2018 เนี่ยก็ควรจะไหลเข้า ในกองทุนที่มีความยั่งยืนสูงแล้วก็ไหลออกจากกองทุนที่มีความยั่งยืนต่ำนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีความสัมพันธ์นะฮะระหว่าง นะครับกระแสเงิน ลงทุนกับ ตัวเรตติ้งของกองทุนนะครับคราวนี้ Morningstar เนี่ยนะฮะเขานะฮะให้เรตติ้งเนี่ยนะครับก็คือแบ่งออกเป็น5เรตติ้งด้วยกันคือ Globe 5นะฮะเขาเรียกว่า Globe Rating ถ้า Globe 5เนี่ยเป็น กองทุนที่มีความยั่งยืนสูง ส่วน Globe 1เนี่ยเป็นกองทุนที่มีความยั่งยืนต่ำนะครับจากการศึกษาของเราเนี่ยนะฮะเราพบว่า นะฮะ ไม่ เจอนะฮะ ว่ากระแสเงินลงทุนเนี่ยนะครับมันได้ไหลเข้ากองทุนนะฮะที่มี Globe 5หรือมีความยั่งยืนสูงนะครับหลังจากปี 2018 นะฮะแล้วไหลออกจากกองทุนที่มีความยั่งยืนต่ำนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะฮะเรานะครับถ้าเกิดดูจากข้อมูลเนี่ยนะเราไม่พบว่านักลงทุนเนี่ยนะครับให้ความสำคัญนะฮะกับความยั่งยืนนะครับอันนี้ในส่วนของ นะกระแสเงินนะครับคราวนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมนะฮะถึงไม่พบความสัมพันธ์อันนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยไปดูนะครับว่าใน กองทุนที่ให้ความยั่งยืนสูงเนี่ยนะครับเขาให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหรือไม่ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่นักลงทุนไม่ลงทุน เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของผลตอบแทน ผลการศึกษาเนี่ยนะครับเราเจอว่าเราไม่พบนะฮะว่ากองทุนที่มีความยั่งยืนสูงเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับกองทุนที่มีความยั่งยืนต่ำนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมนะครับนักลงทุนเนี่ยนะฮะเขาถึงไม่ลงทุนในกองทุนที่มีความยั่งยืนสูง นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านะฮะนักลงทุนเองอาจจะไม่ทราบนะครับไม่ทราบเรื่องของ กองทุน ว่ามีเรตติ้งอย่างไรเนี่ยทั้งที่มันเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับเราก็เลยได้ทำการศึกษานะฮะโดยนะทำการทดลองนะฮะเป็นการสำรวจนะครับข้อมูลนะฮะจากนักลงทุนจากกลุ่มตัวอย่างของเรา แล้วก็ให้เขาตัดสินใจในการลงทุนในกองทุน
เราได้เก็บข้อมูล สำรวจแบบสอบถามจำนวน 351 นะครับตัวอย่าง โดยที่ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ 25 จนถึง 60 ปีนะครับแล้วเขาจะต้องมีประสบการณ์การลงทุนในกองทุนรวมมาก่อนในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เราได้ถามเขาถึง การรับรู้ถึงตัวการจัดอันดับ Globe Rating นะครับซึ่งจะพบว่า ส่วนน้อยที่จะรู้จักนะครับส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่รู้จัก ผลตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมเมื่อเราศึกษาการไหลเข้าของเงินทุนนะครับ ของกองทุนที่มีการจัดอันดับ Globe Rating ที่แตกต่างกันถึงพบว่า กองทุนที่ได้รับการจัดอันดับ Globe ในอันดับที่สูงที่สุดเนี่ยไม่ได้มากกว่านะครับกองทุนที่มีการจัดอันดับที่มีความยั่งยืนที่ต่ำกว่า
ในกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเราให้นะครับความรู้เขาเกี่ยวกับเรื่องของ Globe Rating เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เข้ามานะฮะตัดสินใจลงทุนนะฮะในการทดลองของเราเนี่ยเขาจะทราบแล้วว่าไอ้กองทุนไหนเนี่ยนะครับมี Globe Rating เท่าไหร่มีความยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนนะครับจากการทดลองเนี่ยนะฮะเราได้ให้นักลงทุนเนี่ยนะครับเขาตอบคำถามเกี่ยวกับ ความคาดหวังของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงของกองทุนนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจากการศึกษาของเราเนี่ยเราพบว่านะครับกองทุนที่มีเรตติ้งสูง นะฮะหรือ Globe Rating 5เนี่ยนะครับนักลงทุนเขานะฮะมีการจัดสรรเงินลงทุนในกองทุนพวกนี้เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะฮะหลังจากที่เราได้คำนึงถึง การ ที่นักลงทุนเขาได้คาดหวังเรื่องของผลตอบแทนและความเสี่ยงแล้ว
นักลงทุนถามว่า อุปสรรคอะไรที่มองว่าการลงทุนในกองทุนรวมที่เน้นความยั่งยืนเนี่ยอาจจะยังมีปัญหานะครับ คำตอบที่ได้รับก็คือเราพบว่า นักลงทุนมองว่าภาครัฐยังไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนโยบายของภาครัฐเองในการที่ จะเน้นเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยยังไม่ชัดเจน นอกจากนี้เนี่ย นักลงทุนยังเห็นว่า เขายังไม่เข้าใจถึงผลของความยั่งยืนว่ามันจะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร การที่เขาลงทุนในกองทุนความยั่งยืนนะครับจะส่งผลดีต่อโลกจะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร ตรงนี้เขายังไม่เข้าใจว่ามันเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับ
โดยสรุปนะครับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะฮะ เราไม่เจอว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างกระแสเงินลงทุนในกองทุนกับความยั่งยืนของกองทุนนะครับซึ่งอันนี้นะถ้าเกิดตีความแค่นี้ก็อาจจะหมายความว่านักลงทุนไทยเนี่ยยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนคราวนี้คำถามคือว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ความสำคัญความยั่งยืนนะครับคำตอบก็คือว่า อันที่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ผลการดำเนินงานของกองทุนที่มีความยั่งยืนสูงเนี่ยนะครับไม่ได้ดีกว่า ผลการดำเนินงานของกองทุนที่มีความยั่งยืนต่ำครับประเด็นที่2คือว่านักลงทุนเองอาจจะยังไม่ทราบข้อมูล ที่ Morningstar ให้ก็คือทางด้าน Globe Rating นะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับ ทางภาครัฐเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดต้องการจะส่งเสริมให้นักลงทุนเขาเน้นความยั่งยืนนะครับก็อาจจะนะฮะต้องให้ นะครับข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับ ทางด้านนี้มากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับจากการสำรวจของเราเนี่ยนะฮะเราพบว่านักลงทุนเนี่ยนะไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าไอ้ความยั่งยืนเนี่ยมันกระทบนะครับกับการดำเนินงานของบริษัทหรือผลการดำเนินงานของบริษัทอย่างไร นะซึ่งอันนี้มันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบเองอาจจะต้องให้นะครับไกด์ไลน์ว่ามันจะประเมินได้ยังไงว่าผลกระทบนะครับของ ไอ้ความยั่งยืนเนี่ยต่อผลการดำเนินงานจะเป็นยังไง ไอ้การพูดกว้างๆว่ายั่งยืนแล้วมันดีเนี่ยนะครับนักลงทุนเขายังไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับต้อง นะฮะให้มันมีความเป็นรูปธรรมมากกว่านี้